วันนี้จะมากิน จะมาลองกินอะโวคาโด พันธุ์ เอ ศูนย์ สามสี่ นะจ๊ะ นะจ๊ะ ทุกคน ปกติเคยกินแต่อีกพัน พันแฮส อันนี้ไม่เคยกินพันนี้ครั้งแรกลอง กินกับนมข้นอะไร อืม
อร่อยอ่ะ
อร่อย อร่อยจริงๆ
ไม่หมายคนกินเยอะเกิน